แดดมาแล้วนะคะ แดดมาแล้วค่ะ คนดวงดีไปไหนก็ต้องมีแดดมานะคะ โอ้โห ตอนนี้แดดจ้าเลยค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ มางานนี้ค่ะ อาจจะช้าหน่อย เดี๋ยวก็มาเองนะคะ แดด ตอนนี้เริ่มทยอยมาแล้ว ดีใจด้วยที่มีแดดวันนี้จะได้ไม่เหงา เพราะนานๆมาที ทุกคนอาจจะอยู่แต่ในบ้าน อาจจะมีฝนตก แต่ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงเจอแดดเหมือนเรานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่า วันนี้ยังมีแดดอยู่ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวสักนิดนึง วิวที่ฮอลแลนด์ ที่เรามาทำธุระกันนิดนึง สวยๆ วิวสวยๆ ไม่ใช่วิวแล้วค่ะ มันเป็นแบบว่า แบบที่ฮอลแลนด์จะไม่เหมือนที่ต่างประเทศอื่น มันจะพื้นที่ราบ ต่างประเทศอื่นเขาจะมีภูเขา ที่นี่ก็มีแต่ว่ามันไม่เหมือนที่อื่นนะคะ แต่ก็โอเค ฮอลแลนด์ก็น่าเที่ยว นี่คือเรามาเที่ยวแบบว่า ไม่ใช่แบบเมืองนะคะ เป็นหมู่บ้านแบบไอ้ที่เขาทำสวนทำอะไรกันนะคะ หวังว่าทุกคนก็คงพอได้เห็นนิดหน่อยนะคะ มีวัวมีอะไรด้วยเห็นไหมคะ แต่บรรยากาศมันก็ดีนะคะ ที่ว่าเรามาเที่ยวแบบเนี้ยมันจะได้ไม่ต้องเครียดที่เราอยู่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่นี่ที่เราอยู่ ตอนนี้ดีใจที่แดดออกมานะคะ <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เพียงแต่บอกว่าวันนี้มีแดดหน่อยหนึ่ง โอเคนะคะ